โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านป่าชาด ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นำโดยนายวิบูลย์ ทิพย์ลม ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ได้ดำเนินการตามจุดเน้นดังนี้ค่ะ 1. การส่งเสริมและปลูกฝังทักษะอาชีพให้กับนักเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โรงเรียนได้จัดการศึกษาโดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนยึดหลักแนวคิดพึ่งตนเอง โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงการมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์โดยตรง โรงเรียนจึงจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน
2. เด่นชัดสมรรถนะด้านเขียนอ่าน
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยาได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาชาติ และนโยบายต้นสังกัด รวมทั้งการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้ใช้ ป่าไร่โมเดล เข้ามาร่วมในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาครู ให้มีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาในการพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้น จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งผลให้เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2567 รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ
3. สถานศึกษาปลอดภัย
โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหา และดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆ มีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยภายในโรงเรียน ตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร
4. ส่งเสริมพัฒนาความรู้ความสามารถของครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูมืออาชีพ
มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะ วิชาชีพทางการบริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ อย่างยั่งยืนสำหรับนักเรียนโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยาได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อปลูกฝัง และส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพติดตัวเมื่อจบการศึกษา จากการมุ่งเน้นพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืนให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง และเผยแพร่ผลงานทักษะอาชีพแก่ชุมชนและบุคคลภายนอก เช่น กิจกรรมการจัดแสดงผลงานของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ที่เมกาสมาร์ทฟาร์ม เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน สำนักงานศึกษาธิการภาค 10ที่สนามฟุตบอลเดอบุญฟินแอชเชอร์เดอบัว มุกดาหาร กิจกรรมทบทวนกระบวนการยุวเกษตรกร ของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล กิจกรรมอบรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จากหน่วยงาน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มุกดาหาร เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอีกมากมาย
เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือสวนมะนาวออกผลดกทุกปีเลยค่ะ ตรงนี้คือไม้ผลผสมผสานออกลูกแล้วนะคะ ตรงนี้คืออุโมงค์ไม้เลื้อย เราปลูกถั่วฝักยาวและบวบค่ะ นี่คือศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนเราไปดูกันค่ะ นี่คือเล้าไก่ของโรงเรียนเราค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือแปลงผักของโรงเรียนเราค่ะ แต่ตอนนี้ขายใกล้จะหมดแล้วค่ะ นี่คือสวนยางพาราจะพาไปกรีดยางกันค่ะ นี่คือสวนไผ่ของโรงเรียนเราค่ะ หน่อไม้เยอะมากเลย ตามไปดูพี่เขากันค่ะ คุณครูคะ
ค่ะมาเลยค่ะมาอะไรคะ
ครูกำลังให้พี่ทำอะไรเหรอคะ
โอ้คุณครูกำลังให้พี่เขากวาดเอาไม้ไผ่แห้งไปทำปุ๋ยหมักจ้า
นี่คือแหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนเราค่ะ คือร้านอิ่มสุขปลูกอนาคตไปดูกันค่ะว่างค่ะว่าเขาขายอะไร นี่คือพนักงานของร้านเราค่ะ และมีน้องๆมาช่วยขายด้วยค่ะ ผลงานดีเด่นของโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา มีดังนี้ค่ะ
นายวิบูลย์ ทิพย์ลม ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคลากรดีเด่นที่อุทิศตน และทุ่มเทเสียสละในการจัดกิจกรรมออกร้านนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะพัฒนาอาชีพ ในงานกาชาดและงานของดีมุกดาหาร ประจำปี 2568 เป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่ 4 ห้องแลบสอนอาชีพ โครงการสหกรณ์นักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 1 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท จากสพป มุกดาหาร ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมอาชีพ เพื่อการทำงาน 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 ผลิตภัณฑ์ ประจำปี 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร มีผลการประเมินอยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ปีงบประมาณ 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 กิจกรรมรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 10
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ขอขอบคุณค่ะ